สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของมองเห็นคิดเป็นทำได้นะคะ มาดูว่าเราจะมองเห็นอะไร คิดอะไรเป็น แล้วก็ทำอะไรได้นะคะ
เรื่องแรกนะคะ เส้น เส้นที่เรามักใช้ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่เส้นเท่านั้นนะคะ เส้นในลักษณะนี้ เขาจะเรียกว่าเส้นหนึ่งมิตินะคะ ก็คือยังไม่มาบรรจบกันหรือว่าประกบกัน พอมันนำมาประกบหรือว่าบรรจบกันแล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นรูปร่าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นสองมิติ รูปทรงนะคะ ก็คือเส้นสามมิติจะมีความลึกความหนาเข้าไปนะคะ แล้วเราจะวาดเส้นให้มันแสดงความหนาบางอย่างไรนะคะ จะยกตัวอย่างหนังสือสองเล่มนี้ เล่มหนึ่งจะมีความหนานะคะ อีกเล่มหนึ่งจะมีความบาง นักเรียนเห็นไหมคะว่าส่วนไหนของเส้นนะคะ ส่วนไหนของหนังสือที่ใช้แสดงความหนาบางนะคะ ก็คือความลึกของเส้นนะคะ ที่เราขีดเข้าไปด้านหลังนั่นเองเส้นแบ่งพื้นที่นะคะ ในรูปนี้ เส้นที่ใช้แบ่งพื้นที่ก็คือเส้นตรงแนวตั้ง แบ่งระหว่างสามเหลี่ยมกับวงกลมนะคะ ต่อไปเป็นเส้นชี้นำสายตา ในรูปนี้นะคะ เส้นชี้นำสายตาเนี่ยจะชี้นำสายตาของผู้มองมองไปที่จุดกึ่งกลางของภาพนะคะ ดูนะคะวิธีการวาดก็คือเราจะวาดภาพจากภาพใหญ่นะคะ ไปหาภาพเล็ก แล้วก็จะมีอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะเด่นขึ้นมาเสมอนะคะ ดูนะคะว่ามันเป็นจริงอย่างที่ครูพูดหรือเปล่า อ่า เห็นไหมคะว่ามันจะชี้นำสายตาผู้มองนะคะ มองไปที่สิ่งของที่อยู่ตรงกลาง ต่อไปนะคะ เส้นแสดงแสงเงา ทีนี้แสงเงานะคะ แสงจะอยู่ตรงข้ามกับเงาเสมอนะคะ ถ้าแสงอยู่ฝั่งซ้าย เงาก็จะปรากฏที่ฝั่งขวา ถ้าแสงอยู่ฝั่งขวา เงาก็จะปรากฏที่ฝั่งซ้าย ต่อไปเส้นแสดงการเคลื่อนไหวนะคะ ผีเสื้อตัวนี้ พอเราเพิ่มเส้นแสดงการเคลื่อนไหวเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ผีเสื้อเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ
มาพูดกันด้วยเรื่องของสีนะคะ สีเราก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือสีในธรรมชาติและสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีในธรรมชาติก็คือสีที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่างเช่น ท้องฟ้า มีสีอะไรคะ ท้องฟ้า อ่า สีฟ้า สีขาวนะคะ หรือบางวันที่เมฆครึ้มฝนตกนะคะ เมฆก็จะกลายเป็นสี สีเทา สีดำก็มีนะคะ ในวันที่อากาศฝนฟ้าคะนองนะคะ หรือตามตัวอย่างนี้นักเรียนดูนะคะนกแก้ว นกแก้ว สีที่ได้จากธรรมชาติของเขาเนี่ยมีสีอะไรบ้างคะ อ่า มีสีขาว สีส้ม เหลือง น้ำเงิน รวมไปถึงสีฟ้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีที่มนุษย์สร้างขึ้นเราก็จะพูดในเรื่องของสีที่ใช้ในงานศิลปะ ก็อย่างเช่นสีไม้ สีโปสเตอร์ สีน้ำ สีเทียนนะคะ พอพูดถึงสีที่ใช้ในงานศิลปะแล้วนะคะ นักเรียนรู้จักแม่สีไหมคะ แม่สีมีสีอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นความรู้เก่าที่นักเรียนรู้มาตั้งแต่ป สอง ป สาม นะคะ ป สี่ เนี่ยเรามาทบทวนกันหน่อย แม่สีก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง สีแดงนะคะ ซึ่งสามสีนี้นะคะที่เป็นแม่สีเนี่ยมันสามารถนำมาผสมกันนะคะ แล้วก็จะเกิดสีใหม่อีกสามสี อย่างเช่น สีเหลืองผสมกับสีแดงก็จะเกิดเป็นสีส้ม สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเกิดเป็นสีเขียว สีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะเกิดเป็นสีม่วงนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบ ทดสอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเส้นมาดูกันนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถตอบได้ทั้งหมดทั้งสี่ข้อเลยหรือเปล่านะคะ ดูที่ข้อแรก ช่องแรกนะคะ ช่องสีฟ้า เส้น เส้นตรงนะคะ เส้นตรงเนี่ยมีทั้งหมดสามประเภท ก็คือตรงแนวตั้ง แนวนอน และแนวเฉียง เส้นทั้งสามเส้นนี้นักเรียนคิดว่ามันอยู่ในลักษณะกี่มิติคะ อ่ะ เฉลยนะคะ หนึ่งมิตินะคะ ภาพที่สองนะคะ ภาพที่สอง กรอบสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมอยู่ในลักษณะกี่มิติคะ สองมิตินะคะ เป็นรูปร่าง ทีนี้ช่องที่สาม ข้อที่สามนะคะ พีระมิดกับกล่องพัสดุ อยู่ในลักษณะ สามมิตินะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารูปทรง ข้อสุดท้ายนะคะ พูดถึงเรื่องของแสง แสงถ้าเข้าฝั่งซ้ายเงาจะปรากฏที่ฝั่ง ฝั่งไหนคะ ฝั่งขวานะคะ แต่ถ้าแสงเข้าฝั่งขวาเงาก็จะปรากฏที่ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นแสงกับเงาเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันเสมอนะคะ ภาระงานชิ้นที่หนึ่งของนักเรียนนะคะ ภาระงานชิ้นที่หนึ่งนักเรียนจะต้องวาดรูป ซึ่งนะคะ ถ้าเรามีสมุดศิลปะ นักเรียนก็วาดใส่สมุดศิลปะของโรงเรียนนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะได้ เราจะทำงานในแนวนอนนะคะ แนวนอนแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ แล้วเขียนโจทย์นะคะ สิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติก็อย่างเช่น ต้นไม้ ก้อนหิน เปลือกหอย สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นล่ะคะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่น รถ เรือ ตึก อาคาร บ้านนะคะ ให้เราวาดรูปช่องละสามรูปนะคะ นักเรียนจะได้วาดทั้งหมดเนี่ยหกรูป แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับการเรียนการสอนอมองเห็นคิดเป็นทำได้นะคะ ในเรื่องของเส้นก็สิ้นสุดลงแล้ว เราจะพบกันในวิดีโอหน้านะคะ ว่าด้วยเรื่องของพื้นผิวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ